ตัวนี้นะครับนี่เป็นปั๊มที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยเนาะทีนี้ผมจะยังคงไอ้หน้า3นะครับ ตัวนี้มัน150กว่าบาทเสียดาย ผมมาตัดจะจำเลยครับ ผมจะเอาไอ้ข้างในนี้ออกนะครับ เพื่อ จะได้เอาตัวใหม่นะมาใส่ การเอาออกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากสำหรับผมนะ เราก็จะใช้แค่หัวแก๊สนะครับ แล้วก็ ลมเป่าแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะครับ เป่ามันออกง่ายมากนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมทำให้เพื่อนได้ดูคลิปที่แล้วแล้วเนาะผมที่ติดตามนะครับ นี้ผมก็จะทำให้ได้หลายคลิปนะครับ เพื่อจะได้ ดูกันให้ชัดว่า มันออกง่ายจริงครับ นี่ครับ นี่ครับ เป่าเข้าไปในรูนะครับ ที่เราจะทำการ อันนี้นะครับ เป่าเข้าไปเลย ครับ แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตทำกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ยังไม่ นี่เนาะ นี่ครับ ก็ใช้ลมนะครับ เป่านิดนึงให้มันร้อนนะครับนี่ วนๆข้างในอย่างเงี้ย อุ๊บแค่นี้เองครับ แล้วก็ปิดไฟไปเลยครับผม นี้เราก็ใช้ไขควงปากแบนนะเพื่อนนะ ไอ้ที่มันติดนี่ไม่ใช่หรอกผมเอาผ้ารองด้านใน นี่ครับ ครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆนี่ ควงปากแบนงัดออกเลยนี่ เสร็จแล้วเราก็ใช้ครีมที่ผมเตรียมไว้เมื่อสักครู่เนาะ คีบนะครับคีบไอตัวด้านในนะครับ แล้วก็ใช้ มือนะครับ บิด บิดค่อยๆนะครับ บิดค่อยๆเอง ไม่ต้องใช้แรงมากครับนี่ ค่อยๆ นี่เรียบร้อยครับผม ครับผ้าตัวนี้ผมเอาอุดรูไว้นะ ไม่ให้มันร่วงไปข้างในนี่ ก็ เสร็จแล้วครับ นี่ยังคงรูปเดิมเหมือนเดิมนี่ครับ ง่ายไหมครับเพื่อนครับนี่ นี่ครับวิธีของผมง่ายมาก ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อใหม่100กว่าบาทบ้านเราไม่ค่อยมีขาย นี่ครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใช้ประโยชน์โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ ก็เอากาวทาแล้วก็ มีกระดาษทรายนะครับขูดๆรอบๆ ให้มันสะอาดนะครับแค่นี้ก็ ใช้ได้ตามปกตินะครับ ก็คลิปดีๆจะนำมาฝากเพื่อนๆ YouTube นะครับขึ้นกดติดตามช่องเกษตร อีสานขอบคุณที่ เป็นกำลังแรงใจให้มาโดยตลอดวิธีเอา ท่อเก่านะครับ มารีไซเคิลหรือว่านำมาใช้ใหม่โดยการใช้ไฟเผาเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา ไปซื้อใหม่นะครับ ก็ถ้ามี เทคนิคดีๆจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกอย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่ง กดหัวใจไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปครับผม สวัสดีครับ